การโลดแล่นในวันที่2ตื่นเช้ามากัปตันบาบา ก็จัดการกับปลาที่หาได้เมื่อคืนเพื่อเป็นอาหารเช้า ต่างคนต่างทำธุระส่วนตัวจนเสร็จ แล้วก็พร้อมออกเดินทาง หมายแรกของเราคือตาดแซบองไลแซพะ แล้วตัดเข้าสนามชัย สามัคคีชัย สารชัย ทั้งหมดคือแผนหลวมๆของกัปตันในวันนี้ แต่ย้ำว่าแต่สถานที่นอนเรายังไม่รู้เลยตามสไตล์บาบ้าค่ำไหนนอนนั่น ไม่อย่างนั้นไม่มีสโลแกนว่า ไปกับบาบา ดูแลอย่างไพร่ใส่ใจอย่างทาส
ตอนนี้มาถึงน้ำตก เซพะเซบองไลนะครับ น้ำไม่ค่อยมีครับตอนนี้
นี่ถนนมีแต่แบบเป็นหินจังซี่นี่บ่
รถถังเก่า
อย่างนี้ด้วย
ที่เกิดจากสงครามเวียดนาม ที่ถูกพบตอนผ่าตัดเส้นทาง ตอนนี้ยังคงเป็นซากหลงเหลือให้เราได้ถ่ายรูปกัน
อันนี้ไปได้
และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทาง สถานที่พักในค่ำคืนนี้ น้ำตกแห่งนี้ชื่อตาดขนาด เขตเจริญชัย
สถานที่กางเต็นท์ คืนที่สอง โอ้ โหครับ กางเต็นท์ ทาน ตอนนี้กำลังก่อไฟ เตรียมประกอบอาหารครับ โอ้รีวิวอาหารหน่อยครับ คุณเห็น
คุณเห็น แมวครับ สุภาพสตรีหิน
มียำครับ
พี่ได้หนึ่งใบแล้วพี่
โอ้ พลาดไม่ได้เมนูพี่เดียวครับโอ้โหดูมีเตาย่าง
ครับเป็นไงครับ
โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ก็ได้เลยเหรอ อ๋อ
ใหญ่3-4 โลนู่น
อ๋อ